แนวทางอัปเดตต่อไป อัพหน้ามี delay ไหม และเกมกำลังจะมีการโยก shiny ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ร้านจะกลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า เอ็ม วี ไอ พี เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับพบกับพี่เช่นเคยอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้ครับพี่ก็จะมาพูดถึง Post Stage แปดจุดห้า นะครับของอัปเดต Anime Vanguards นั่นเองนะครับผมก็เมื่อคืนเนี่ยได้มีการทำการเปิด stage ของ Discord นั่นเองนะครับ มีการพูดคุยกันในเรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเกมณตอนนี้ด้วย แล้วก็ในอนาคตด้วยว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปไล่กันตั้งแต่หัวข้อ important หรือสำคัญก่อนเลยนะครับ โดยในส่วนแรกนะครับ ดี เอ็ม ซี เอ Impact นะครับ ก็ผลกระทบจาก ดี เอ็ม ซี เอ นะครับ อัปเดต เก้าจุดศูนย์ เนี่ยอาจจะมีการ delay เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ในอนาคตเนี่ยจะต้องเป็น Original แล้วนะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง ดี เอ็ม ซี เอ แล้วก็เราเนี่ยพยายามที่จะไม่เดินตามรอย Defender ก็คือ Anime Defender นั่นเองนะครับ อย่างน้อยเนี่ย unit ของเราเนี่ยก็จะยัง remain recognizable นะครับ ก็คือยังพอที่จะรู้เรื่องว่าตัวนี้คือตัวอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ Original Design นะครับ ก็ได้รับผลตอบรับที่เชิงบวกนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางทีมงานก็ได้มีการแบบว่าเขามีแรงบันดาลใจในการดีไซน์นะครับ ฉะนั้นในอนาคตเนี่ยก็สามารถที่จะเอาพวก One Piece หรือ Naruto มาได้โดยที่ไม่เกิดการสุ่มเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ เพราะว่าหลาย ๆ คนที่ดูจาก feedback แล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างชอบกับดีไซน์ที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าพี่ก็มองว่ามันดูใส่ใจ อาจจะมีชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย costume หรือชุดเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงแล้วก็ยังพอดูได้ว่ามันเป็นตัวอะไรอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปนิสัยใหม่นะครับก็ไม่ได้มีplan เอาไว้นะครับ แล้วก็ระบบการกางอาณาเขตใน Co-op นะครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็เขามีเป้าหมายที่จะทำให้โดเมนหรือว่าการกางอาณาเขตเนี่ยทำการไม่ซ้อนทับกับคนอื่นนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าเวลาจะแย่งสู้ เอ็ม วี พี โดยที่ไม่มีโดเมนเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างน่ารำคาญเออนะครับแล้วก็ Double Evo Double Evo เขาบอกว่าจะยังคงพิเศษอยู่นะครับ ไม่มีplan ที่จะต้องผูกการ Double Evo ไว้กับตัว Secret นะครับ แล้วก็การ nerf ตัวละคร การ nerf ตัวละครเขาบอกว่าไม่มีplan เอาไว้นะครับ ยกเว้นแต่ว่าเป็นการแก้ bug ที่จำเป็นที่จะต้องแก้จริงๆ อย่างเช่น เอเฟลน่าจะเป็น skill กด Love Shot นะ เออที่มันโกงๆอ่ะ แล้วเขาก็เลยเหมือนแก้นะครับประมาณนั้น ก็หมายความว่า unit nerf อะถ้ามันจะเกิดขึ้นนะเขาต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆก็จะโผงผางมาเลยนะ เหมือนแบบมีคนบอกว่าพี่ครับจินโมริโดน nerf เหรอครับอะไรเงี้ยก็จะไม่ใช่กรณีแบบนั้นนะ นะครับ ต่อไปในระบบของ Trading นะครับ มันจะถูกปล่อยมาเมื่อพร้อมแล้วนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึง ถ้าสมมติว่าเราทำผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ย อาจจะสามารถทำให้เกมพังได้เลยนะครับผม แล้วเขาบอกว่าระบบ Back End หรือว่าการแก้ Anti Dupe ก็คือการแก้การปั๊มตัว แล้วก็หน้า ยู ไอ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าขอเวลาเพิ่มสักหน่อยนึง อ่า โอเค ก็ดีแล้วนะครับ ก็ดีแล้ว ต่อไปการ remodel นะครับ การ remodel ตอนนี้เนี่ยโมเดลทุกตัวในเกมเนี่ยจะทำการถูกทำใหม่เพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ยังคงดูออกว่าเป็นตัวละครอะไรนะครับ หรือแม้กระทั่งในกรณีที่เราอาจจะเอา fan-made มาทำด้วยเพื่อที่จะทำให้มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะ โอเคต่อไปนะครับอัปเดตฮาโลวีนนะครับ ไม่นะครับ เราจะมีอัปเดตฤดูใบไม้ร่วงเออไม่นะครับ เดี๋ยวอัปเดตในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเรามี plan ไว้แล้วอ๋อแต่ไม่ใช่ธีมฮาโลวีนนะโอเคก็คือเป็นธีมแยกไป แล้วตัวละครที่เปิดเผยมาแล้วเนี่ยมีตัวละครอะไรบ้างไฟเซปเนี่ยจะเป็น Hollow Knight Inspire นะครับ Walk เนี่ยจะเป็น Doom Slayer เอมมี่จะเป็น อาร์ ดับเบิลยู บี วาย เรื่องนี้เนี่ยพี่ลองไป search มาพี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ แล้วก็แคสซี่จะเป็น Fate นะครับ พี่สนใจไฟเซปมากเพราะว่าพี่เพิ่งเล่น Hollow Knight ไปก็จะค่อนข้างอินนิดนึงนะ เออ อันนี้น่าสนใจนะครับ ต่อไปนะครับก็คือในส่วนของอัปเดต เก้าจุดศูนย์ เนี่ยจะมี unit ประมาณ สิบสี่ ตัวนะครับผมที่วางแผนเอาไว้ สิบสอง ตัวเนี่ยจะต้องทำการออกแบบใหม่นะครับ เพราะว่าเรื่องของ ดี เอ็ม ซี เอ นะครับผมก็เลยไม่มี sneak ในการเปิด stage เมื่อคืนนะครับ ต่อไป Familiar Vanguard นะครับเอ่อ Familiar Vanguard ทำให้การ Double Evo เนี่ยไม่มีหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่ว่าในกรณีนั้นน่ะก็คือมีไว้ให้ก่อนแล้วหลังจากนั้นถ้ามี Double Evo เนี่ยก็จะไม่สามารถใส่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ Familiar เนี่ยจะเป็น Event Only เลยหรือเปล่า จะเป็น Event เท่านั้นเลยหรือเปล่า เขาบอกว่าใช่ครับ ณ ตอนนี้นะ แค่ณตอนนี้แล้วอย่างพวก unit ที่เป็น unit World Line หรือ Exclusive เนี่ยจะมีได้ Familiar หรือได้ buff ไหม เขาบอกว่าถ้าเกิด buff ตัวละครเนี่ยจะไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Familiar เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ ถ้าเกิดมีการโหวตแล้วชนะขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับระบบ gameplay และ System นะครับ จะมีโหมดยากๆมากกว่านี้ไหม เขาบอกว่าอาจจะมีไม่ได้เยอะมากก็คล้ายๆกับ Elemental Confluence นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเกมมันยิ่งง่ายเนี่ย คนเล่นก็จะยิ่งเยอะนะครับมือคือมันเข้าถึงง่ายนั่นเองนะครับ แล้วการ swap weather ใน World Line มีการปรับเปลี่ยนเรื่องสภาพอากาศใน World Line ไหม เขาบอกว่ายังไม่มี plan นะครับ โหมดล่าค่าหัวล่ะ เขาบอกว่าไม่มีเลยครับ เพราะว่าอันนี้มันคือเอามาเติมเขาเรียกว่าเติมเป็นเสริมๆเฉยๆ ไม่ใช่ระบบหลักขนาดนั้นนะครับ ต่อไประบบอัพดาวเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าก็มียังไงก็มีอย่างนั้นไม่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติม มีวิธีการได้รับ Rig Dice ไหม อันนี้ก็ Rig Dice มันคือมีคนลงภาพอะนะว่ามีคนได้รับ Rig Dice ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับการใช้งานที่เราสามารถล็อกการออก Corruption สาม หรือ Corruption สี่ ได้เลยอะไรสักอย่างประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีวิธีการได้รับที่แน่ชัดนะครับ เขาบอกว่าจะไม่มีการบอกนะครับ พวกเขาจะ อยู่ rare มาก ๆ เลยนะครับผมก็รอดูกันแล้วกันในอนาคตอาจจะมีการ leak หรือมีการอ่าเขาเรียกว่าออกมาพูดถึงนะว่าต้องทำยังไงถึงจะได้รับอะไรอย่างนี้นะครับ World Line Scaling Increase เขาบอกว่าเลือดใน World Line เยอะขึ้นหรือเปล่า เขาบอกว่าใช่ครับในอนาคตอาจจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าในอันนี้เนี่ยยังไม่ได้เพิ่มโอ้ว้าวโอเคแล้วก็ Passive ของ Wolf อันนี้สุ่มหรือเปล่าอ่าเขาบอกว่าเป็นการดีไซน์ที่ อ่าตั้งใจดีไซน์มานะครับ ตอนนี้เนี่ย bug ได้ทำการแก้ไขแล้ว ฉะนั้น damage เขาก็จะทำการออกมาอย่างถูกต้องแล้วนะครับ Tournament Bracket จะเป็นแบบ unique เนี่ยมีไหม เขาบอกว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องการผลโหวตนิดนึง เพราะว่า Tournament Bracket ก็คือแต่ละสายเนี่ยก็จะมีการมีความ unique นะครับ มีความ unique ในแต่ละทัวร์ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยไม่สามารถที่จะ Copy คลิปจาก YouTube ได้นั่นเอง อันนี้น่าสนใจแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้เล่นโดยรวมนะครับ เพราะว่าพี่มองว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ใช่สายแข่งทัวร์นาเมนต์มาก แต่ว่าเขาก็อยากลง ฉะนั้นเขาก็จะไปหาใน YouTube อะไรเงี้ยนะ ระบบกิลเป็นไงบ้างเร็วๆนี้ไหม เขาบอก not soon ไม่เร็วๆนี้นะ แต่ว่าจะจะออกมาแบบ unique แน่นอนนะเขาบอกอย่างนี้นะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะมีโหมดยากๆมาอีกไหมล่ะ เขาบอกว่าเอ่อก็ต้องอยู่ที่อีเวนต์นะครับ ก็จะอยู่ที่ระบบมากกว่าเป็นกิมมิคเป็นระบบมากกว่าไม่ใช่ not just เอช พี check น่าจะ feel แบบว่าความยากในเชิงกิมมิคในเชิงแบบต้องกดหอต้องมีลูกเล่นอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่แบบว่า up scale เลือดขึ้นมาอย่างเดียวอ่าต่อไป ดี เอ็ม ซี เอ แล้ว Design Decision ก็คือตัวเลือกในการดีไซน์เขาบอกว่าแล้วทำไมเราต้อง remodel unit ตัวอื่นๆที่ไม่ใช่จูจูสึด้วย เขาบอกว่าเพื่อที่จะกันการ strike ที่ซ้ำซากนะครับเขาบอกว่าถ้าครั้งแรกเนี่ยไม่เป็นไรครั้งต่อไปนี่เริ่มไม่ควรอ่าไม่ใช่ ครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำการแก้ไขไม่มีการลงโทษอะไร ถ้าครั้งที่ สอง เกมจะถูกปิดชั่วคราว แล้วก็ถ้าโดนครั้งที่ สาม จะถูกปิดถาวรนะครับผมอ่าก็ดีแล้วครับก็หวังว่าจะแก้มาได้ถูกใจผู้เล่นแล้วกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วถ้าสมมติว่าหนีจากโซนนี้ไปได้เนี่ยพี่ว่าอนาคตก็ถือว่าดีมากๆเลยครับ เพราะว่าจะเป็นเกมที่หลบลิขสิทธิ์ที่มันหลบลิขสิทธิ์จริงๆอ่ะเออ <laughs> มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่านึกออกใช่ไหมเออ ต่อไปคอนเทนต์ fan-made นะครับเขาบอกว่า when ไอ พี owners allow it uh, maybe in the future but not immediately อ่าอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ เออเขาบอกว่าคอนเทนต์แบบ fan-made when ไอ พี owners allow it อันนี้ไม่รู้เลยฮะ ต่อไป Event และ Reward นะครับเอ่อรางวัลเขาบอกว่ารางวัล Exclusive เนี่ยจะถาวรไหม เขาบอกว่าไม่ใช่นะครับ อันนี้มันคือช่วงเริ่ม Event เท่านั้น ในกรณีอย่าง อ่าเจเมเลกับอ่ากรีฟิตเนี่ย เห็นมันเป็นอีเวนต์แล้วคือยังไงในอนาคตมันจะเป็นยังไง เขาบอกว่าถ้าเป็นในกรณีอย่างพวกกรีฟิตหรือเจเมเลเนี่ย ก็จะเป็น event only นะครับ แล้วก็จะไป drop ในที่อื่นๆแทน อย่างเช่นเจเมเลก็ไปอยู่ประตู และกริฟฟิตก็ไปอยู่ Exclusive Act ด่าน สี่ แทน อืมโอเค การันตีนกอ้วนใน Act สองเนี่ยจะมีไหม เขาบอกว่าไม่นะครับ เพราะว่าทำให้มันยากอยู่แล้วก็เข้าใจได้ ระบบการโอนย้าย shiny จะถูกเพิ่มเข้ามาไหม ใช่ เร็วๆนี้ โอ้โห ถ้าเร็วๆนี้พี่ว่าไม่น่าเกิน สอง อัปเดตนะ ส่วนใหญ่ coming soon เนี่ยไม่น่าเกิน สอง อัปเดตก็ไม่ เก้าจุดห้า ก็ สิบจุดศูนย์ นะพี่ว่า ต่อไปนะครับ Bounty Reward on Weekend จะมีการเพิ่มค่าหัวคูณ สอง ช่วงสุดสัปดาห์ไหมเขาบอกว่าไม่นะครับ ในส่วนของ Bounty เนี่ยมันเป็นระบบที่เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อที่จะได้รางวัลอื่นๆ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องฝืนทำ buff ของรางวัล World Line ไหม ก็เดี๋ยวรอดูในช่วงที่ระบบ Trading มาแล้วอาอาจจะมีการเพิ่มเติมรางวัลให้ แล้ว เก้าจุดศูนย์ ยังไม่ปล่อยเนี่ย แล้วจะมีการเอ่อ slip past event หมายถึงว่าเอาอีเวนต์เก่าๆกลับมาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ใช่ไหม เขาบอกว่า more event will be added ก็คือถ้าสมมุติว่าน่าจะเป็นแบบว่าถ้า delay อะไรเงี้ยจะมีอีเวนต์เพิ่มไหม เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีอีเวนต์เพิ่มให้ละมั้งน่าจะใช่นะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อ anniversary เนี่ยจะมีการ reset ไหมในช่วงอัปเดต เก้าจุดศูนย์ เขาบอกว่าไม่นะครับ คอนเทนต์เนี่ยมีมากพอแล้วโดยที่ไม่ต้องมีมันด้วยซ้ำโอ้ว้าว ถือว่าเป็นจุดยืนที่สุดยอดมากนะครับ แล้วก็ Unit and Balance นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย Power Creep มันพุ่งไปหรือเปล่า เขาบอกว่า เจ็ดจุดห้า เนี่ยมันคือช่วงที่กระโดดขึ้นมานะครับ แล้วก็ Unit ใหม่ๆทุกตัวเนี่ยมันต้องตามมาตรฐานของอัปเดต เจ็ดจุดห้า นะครับ ไม่ใช่ว่าการพุ่งขึ้นมาของ meta เนี่ยมันจะเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อที่จะเกิดการพุ่งที่ซ้ำซากนะครับ ฉะนั้นตัวเก่าๆที่อยู่ก่อน เจ็ดจุดห้า เนี่ยก็จะค่อยๆ fade ตามธรรมชาตินะครับผมก็นั่นแหละช่วง เจ็ดจุดห้า แปดจุดศูนย์ แปดจุดห้า เนี่ยก็คือเอาง่ายๆว่าใช้ได้ทุกตัว เพราะว่าอยู่ในระดับเดียวกันนั่นเองนะครับ แล้วทำไมโกจิต้ากับโบลี่ทำไมมันอ่อนยังเขาบอกว่าเออมันอยู่ที่การคำนวณตัวเลขนะครับ ดู the math คือถ้าสมมุติว่าอย่างโบลี่เนี่ยถ้าคำนวณจริงๆอะ damage หลักล้านนะเออหลักล้านพี่ไม่แน่ใจว่าถึง สอง ล้านไหมแต่ถึงหลักล้านนะ แต่ถ้าดู damage pure ๆเนี่ยมันอยู่หลักแสนนะครับ มันจะยังมีพวกตีตี additional attack อะเออ มันจะมีพวกท่า follow up attack ด้วยอะไรด้วย แล้วก็มี critical ด้วย ฉะนั้นตรงนี้อย่าลืม แล้วก็รวมๆแล้วว่า damage มันเยอะมากอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าให้ไปอ่าน passive ไปแหละ ตามสูตรเลยนะครับ แล้วก็ unit เนี่ยจะมีการถูก nerf โดยตั้งใจหรือเปล่า เขาบอกว่าน้อยมากครับ ถ้าสมมุติว่ามันมี bug เนี่ยเราค่อยเปลี่ยนนะครับ unit เนี่ยถูกทำการทดสอบมาหนักมากๆ ก่อนที่จะถูกปล่อยออกมานะครับ แล้วอัปเดต Black Clover นี่จะมีไหม เขาบอกว่าก็อาจจะยังเก็บเป็นเซอร์ไพรส์ก่อนนะครับ ในการถามในรอบที่แล้วๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกตอบมาอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเออการปรับ balance ของการ์ดใน Odyssey เนี่ยจะมีไหมเขาบอกว่าอาจจะนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ความสำคัญหลักอันนี้พี่ก็เข้าใจได้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของ Stage แปดจุดห้า Note ครับ โดยรวมๆแล้ว พี่ว่าในหัวข้อของ Important เนี่ยก็สรุปไว้แล้วว่าแนวทางต่อไปของ Anime Vanguard จะเป็นยังไงนะ เอาก็คือเขาก็นั่นแหละบอกว่าแบบเออ ก็พยายามที่จะไม่เอาโมเดล ร้อยเปอร์เซ็นต์มาแล้ว ก็คือจะเป็นโมเดลของตัวเองที่ พอจะยังดูออกว่ามันเป็นตัวละครอะไรเราก็พยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางของ เอ ดี อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ระบบอื่นๆต่างๆ อย่างพวก Shiny Transfer เอาสรุปตอนแรกบอกไม่มีตอนนี้สรุปมีเฉยเลยอ่าระบบเทรดก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีการ spoil เล็กๆน้อยๆว่าอัปเดตหน้ามีตัวละครอะไรบ้างนู่นนี่นั่น แต่ว่าอาจจะนานกว่าที่เราคิดก็ประมาณนี้ครับ ก็ยังไงใครที่ชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีนะครับ